โอเคได้แล้ว สวัสดีครับเพื่อนครับ <coughs> วันนี้เราก็ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะ ที่ผ่านมาก็ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตาม นะฮะกดติดตามกดแชร์ให้ เป็นกำลังใจให้กับผมผู้จัดทำคลิป นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดที่ นะฮะ เกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ด้วยเจตนาอันที่ดีนะครับของผม ที่ได้เผยแผ่ข้อมูล นะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ทั้งเรื่อง ข่าวสารบ้านเมือง นะและก็เรื่อง สัพเพเหระการใช้ชีวิตอะไรต่างๆนะที่เราได้คุยกันในคลิปของผม แต่สิ่งที่มันเกิดประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะและก็คอยติดตามก็คือการได้รู้จักพระเครื่อง นะทั่วฟ้าเมืองไทย ทั้งประเภทเนื้อจินดินผง เก่าใหม่สลับกันไปเครื่องรางของขลัง นะ คือสิ่งที่ผมมีสะสมไว้หรือสิ่งที่ผมมี ที่บ้าน นะครับผมก็พยายามที่จะไปหาแล้วก็ไป นะครับไปค้นหา ถ้าเจออะไรดีๆอะไรที่มันเออน่าจะ มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รู้จักหรือมาแนะนำหรือเอามาถามเพื่อนๆว่า ไอ้ที่ผมมีอยู่อย่างเงี้ยประเภทแบบเนี้ย มันมี โอกาสเป็น สิ่งที่ดีๆหรือเป็นของที่ดีได้ไหมนะอย่างเหรียญคณาจารย์เก่าๆหรือพระเก่าๆนะครับ เพื่อนๆดูกันแล้วเนี่ยนะ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไร คือผมบอกทุกครั้งนะครับผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยมันจะดีมันจะแท้มันจะไม่แท้ท่านคอมเมนต์ได้ตาม อัธยาศัยของท่านบางเรื่องท่านอาจจะไม่ เห็นตรงกับผม ถูกไหม บางเรื่องท่านอาจจะบอกว่าเออก็ ดูแล้วมันก็มีโอกาสเป็นอะไรที่ดีนะ เพื่อนก็ติดยกนิ้วขึ้นมาหรือไม่งั้นก็ คอมเมนต์เข้ามา แต่ถ้าจะดีนะครับ เพื่อนให้ความคิดเห็น เพื่อนก็หาข้อมูล ที่มันเป็นประโยชน์นะครับ ที่มันเป็นประโยชน์ สำหรับเพื่อนๆคนอื่นที่เขาจะเข้ามาดูและเข้ามาอ่าน คอมเมนต์ของเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามา เออ มันไม่ดียังไง มัน มีอะไรผิดเพี้ยนผิดปกติไปหรือยังไงอย่างเงี้ย มันไม่ตรงพิมพ์ เนื้อหาไม่ได้ คือผมก็พยายามที่จะเอ่ออธิบายความให้มันเข้าใจอะนะครับ ว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ดีแบบนี้ มันไม่ดีแบบนั้น เพราะอะไร คือสิ่งที่ผมพูดแหละครับ ถ้าเรามีเหตุผลที่จะบอกว่า เอ้ย อย่างนี้ไม่ดี หรืออย่างนี้ไม่แท้ หรืออย่างนี้มันปลอม คนที่ให้ความเห็น หรือคนที่คอมเมนต์เข้ามา ท่านก็กรุณานะครับ เพิ่มเติมข้อมูลที่อันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่จะเข้ามาอ่านหรือเข้ามาดูด้วย อันนี้ดีครับ มันเป็นประโยชน์นะ แต่ว่าอย่ามาบอกว่าไม่แท้ปลอมแล้วก็จบไป ไอ้อย่างนี้ถือว่า มันยังไม่ครบถ้วนอ่ะ แต่ถามว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่านที่จะให้แสดงความคิดเห็น เพราะว่ามันเป็นสื่อสาธารณะ นะ ผมไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะต้องไม่ดีหรือว่าโกรธกันทะเลาะกันหรอก นะ ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น เพราะการมองหรือการพิจารณาการคิดของแต่ละบุคคลนั้น ย่อมไม่เหมือนกัน ย่อมไม่ เป็นไปตามแนวเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเมื่อไหร่คนร้อยคนพันคนที่ดูแล้วมีแนวความคิดหรือวิธีการดูเนี่ย เป็นในแนวเดียวกัน และคิดเป็นในแนวเดียวกัน ก็อาจจะสรุปได้ว่า พระที่เอามาลง นะ แต่ละแบบแต่ละแบบนั้นก็มีโอกาสเป็นพระที่ดีได้ อันนี้คือผมสรุปเอานะ ผมไม่ได้ให้คนอื่น ถูกไหมครับ คือหลายๆร้อยคนพันคนหมื่นคนนะ เอาว่าหลักร้อยคนขึ้นไปอ่ะ ก็ถือว่าเออ ถ้าดูแลดีและยกมือขึ้น แสดงความคิดเห็นในทางเชิงบวกเนี่ย มันก็โอเคนะ กับถ้ามีอีกคนกลุ่มหนึ่งหรือมีคนบางคนคนเดียวหรืออะไรมีข้อโต้แย้งหรือมีข้อคิดเห็นที่ต่างจากคนร้อยคนพันคนเนี่ย ก็ ถือว่า เป็นเสียงส่วนน้อยที่อาจจะมองภาพของความเป็นจริงที่ ไม่เหมือนคนอื่นเขา ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะการดูพระการพิจารณาพระ หรือการจะเช่าหาพระเครื่องเนี่ย นะ ผมพูดทุกครั้งอ่ะมันจะมีหลายๆคลิปที่ผมเคยพูดแล้วก็ พยายามที่จะชี้นำชี้แนะให้เพื่อนๆเข้าใจในสิ่งที่ว่า เราจะเก็บพระเราจะเช่าหาพระเครื่อง แบบไหนที่ จะได้พระแท้ จะได้ของดี ถูกไหมครับ นี่คือความตั้งใจ นะ นี่คือหลักคิดที่ผมพยายามที่จะสื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจไง ว่าเฮ้ยเพื่อนนะพระแบบนี้นะการขายการซื้อกันอย่างนี้ มันอาจจะไม่ได้เจอของดีนะมันอาจจะไม่ได้เจอของแท้นะ เพื่อนๆหันมาเล่นพระแบบนี้ซื้อแบบนี้ เช่าแบบนี้ดีไหม แต่ถามแล้วนะครับแต่ผมก็บอกแล้วไงว่าผมพูดไปผมคุยไปผมบอกไปเนี่ยถ้าท่านไม่เชื่อ ก็เป็นสิทธิ์ของพวกท่าน แต่มันเงินของท่าน ถูกไหมครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยการทำคลิปขึ้นมาการทำจุช่องขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเจตนาอันดีไงว่าเฮ้ยควรจะต้อง ทำอย่างไรบ้าง นะในการที่จะไปเช่าหาพระเครื่อง เอาไว้ ติดตัวเราหรือเราจะเป็นผู้สะสมหรือจะเป็น นะเอาไว้เพื่อการทำมาค้าขาย ประกอบอาชีพของเรา สำหรับน้องคนรุ่นใหม่ๆที่จะเข้ามา ถูกไหมครับ เนี่ยคือสิ่งที่ ช่องผมนะครับแล้วก็ เจตนาของผมอะที่ทำช่อง YouTube นี้ขึ้นมา หนึ่งที่ผมบอกแหละ เอาพระมาบอกว่าเออพระรุ่นนี้อยู่บ้านในจังหวัดท่านคนไหนเนี่ยนะครับเปิดเปิดมาแล้วเจอ เฮ้ยนี่พระบ้านผมอ่านี่พระบ้านฉัน นะ หลวงพ่อบ้านฉันหลวงพ่อบ้านผมอ่าจะได้รู้จักไง เพราะบางทีเนี่ย ไม่ได้เอามาลงให้รู้ให้ดูท่านก็ไม่รู้หรอก ยิ่งเป็นเด็กยุคหลังๆยุคใหม่ๆบางทีไม่ทันหลวงพ่อหรือว่า ไม่ทันยุคที่เป็นเกจิท่านนั้นยังอยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพระบ้านเขามีประสบการณ์ใช้และดี นะ แต่พอมาดูในช่องผมนะครับมาเป็นสมาชิกช่องผมแล้วดูเฮ้ย เป็นพระองค์อย่างนี้เป็นพระบ้านผมเนี่ยอ่าบางทีท่านไปเจอในตลาดที่ผมบอกเวลาไปไหว้พระแต่ละพื้นที่ในตลาดเดี๋ยวนี้มันมีตลาดพระเครื่องเยอะไปหมด นะไปวัดไหนไปจังหวัดไหนอำเภอไหนก็มีทั้งนั้นแหละครับบางทีข้างทางขับรถไปยังเจอเลย เผื่อท่านได้มีโอกาสไง เจอแบบเฮ้ยจังๆฟุกๆบางทีมันฟลุกได้นะบางคนมันไม่แน่เนี่ยอยู่ที่ชะตาชีวิตดวงคนมันไม่แน่จับร้อยขายล้านก็ยังได้ นะครับ นี่คืออยากจะบอกกล่าวนะสำหรับล็อตนี้ก็หลายๆคลิปต่อๆไปเนี้ย ก็จะเป็นในแนวของพระรูปหล่อกันแล้วกันรูปหล่อรูปเหมือนนั่นแหละอย่างเงี้ยจะได้ดูกันไปยาวๆเป็นล็อตๆไปนะครับ ล็อตเครื่องรางก็เครื่องรางล็อตหลวงพ่อคูณอะไรเงี้ยผมได้ผมก็จะ เจอล็อตไหนผมก็จะมาจัดสรรทำเป็นคลิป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 ให้แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักหลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อพระแต่ละจังหวัดจังหวัดไป นะมันจะได้เกิดประโยชน์โอเคเพื่อนๆวันนี้นะผมเอาพระที่ นะครับเป็นรูปหล่อนะครับเป็นนะ เป็นเนื้อนวะนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกของหลวงปู่ทวดสิทธิชัยนะหลวงปู่ทวดสิทธิชัย คือ ข้อมูลที่ผมพอมีหลวงปู่ทวดสิทธิชัยเนี่ยหรือหลวงพ่อสิทธิชัยเนี่ยท่านน่าจะเป็นนะครับเป็น เจ้าอาวาสองค์แรกๆของวัดทรายขาวอะไรอย่างเงี้ย สำหรับรุ่นนี้นั้นนะครับสร้างในโอกาสที่นะฮะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นสร้างวิหารนะ ใต้ ใต้เนี้ยก็จะมีการอุดกิ่งต่อโค้ดนะเนี่ยนะมีกริ่งมีอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นรุ่นแรกนะรุ่นแรกรุ่นนี้เป็นเนื้อนวะ นะครับเป็นของหายาก เป็นของหายากและที่สำคัญสุดก็คือประสบการณ์เขาบอกว่าใช้ผ้ารุ่นนี้แล้วนี่โอ้โหประสบการณ์เนี่ย นะ มีปรากฏแพร่หลายแล้วก็คนเอาไปใช้แล้วเกิดนะพุทธคุณอย่างแบบว่า นะ มีการกล่าวขานกันนะมีการพูดกันนะครับ ว่ามีประสบการณ์นะครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งแหละมันเป็นพระรุ่นแรก ที่ผมบอกอะถ้าเป็นรุ่นแรกนะ การสร้างหรือการปลุกเสกหรือวิธีการต่างๆมันก็จะพิเศษขึ้นมากว่าทุกรุ่นนะนะ กว่าทุกรุ่นนะ นะ โดยเฉพาะรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับแล้วก็เจตนาการสร้าง นะครับก็เพื่อเอาเงินไปบำรุงบำรุงในการสร้างพระวิหารของวัดทรายขาว และที่สำคัญก็คือนะ คนที่ปลุกเสกก็คือพระอาจารย์ที่ปลุกเสกก็คือ ท่านอาจารย์นองไงท่านอาจารย์นองไงรุ่นนี้ปีลึกนะครับปีสามห้าก็ถือว่าลึกสามสิบกว่าปี นะครับถ้าเพื่อนๆเจอนะเจอแบบนี้เจอสภาพที่สวยตัวนี้ผมว่าคงหายากละ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณหลักพันกลางๆละ นะสามพันสี่พันห้าพันไปละ หรือดีไม่ดีสวยๆอาจจะเป็นหมื่นนะเป็นเนื้อเงินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเจอก็เก็บได้เพื่อนเก็บเลยนี่เนี่ยเขาเรียกว่าของดีมีประสบการณ์ นะของดีมีประสบการณ์อันนี้คือหนึ่งในการที่จะเป็นข้อพิจารณาในการเก็บพระเครื่องของเรา นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้เพื่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ